คือหนึ่งก็คือรับผิดชอบในความเสียหายของบุคคลภายนอกในทั้งทรัพย์สิน แล้วก็เกี่ยวกับร่างกายอนามัยของบุคคลภายนอกนะ
อืม อืม
อืมเราไปชนคน
กับกับ อ่านี่คืออันที่สองคือคือประกันเพื่อบุคคลภายนอกเลย กับอันที่
อืม
อืม
สองถ้าเป็นชั้นสองก็คือบวกกับพวกของ
อืม
ของไฟไหม้
อ๋อ
นะครับพวกนั้นไป
อืม
นะครับ
คือต่างจากชั้นสามนิดนึงคือตรงนี้ว่าพวกไฟมงไฟไหม้อะไรพวกนี้คุ้มครองด้วย
ใช่ใช่รถหายนะครับ
อืม
เคมีมีสายครับ
ครับ
สวัสดีครับ
เชิญนะ ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับเชิญครับ
ครับคุณอะไรครับ
สุวัสด์ครับ
คุณสุวัฒน์นะครับชมจากที่ไหนเอ่ยคุณสุวัฒน์
ครับ
ชมจากชุมพรครับผม
อ๋อโอเคครับเชิญเลยครับ
ครับ
ก็ปรึกษาเรื่องทางพิพาทนะครับพอดีผมมีเรื่องทางพิพาททีนี้ศาลตัดสินแล้วนะครับ
ครับ
ว่าเป็นเป็นเอ่อไกล่เกลี่ยยอมความกันนะครับ ทีนี้ศาลผมเป็นโจทก์นะครับผมเป็นผู้ยื่นฟ้องครับ
ครับ
ทีนี้ศาลตัดสินแล้วว่าทางที่พิพาทให้ตกเป็นที่ทางสาธารณะใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
ภายในภายในสิ้นปีนี้ครับภายในวันที่สามสิบเอ็ดธันวา แต่ถ้าคือถ้าจำเลยไม่ไปจัดการหรือผิดสัญญาข้อหนึ่งก็ได้ก็คือให้ทางพิพาทให้ตกเป็นของโจทก์ก็เป็นเป็นที่ดินของจำเลยคือเป็นที่ดินของของโจทก์นะครับเป็นของผมนะครับ
ครับ
ทีนี้ผมอยากถามว่าถ้าสมมติว่าสิ้นปีนี้เนี่ยเจ้าของที่ที่ว่าทางพิพาทเขาไม่ไปจัดการเรื่องทางเนี่ยผมจะทำไงมั่งครับ
คราวนี้ถามว่าจำเลยเป็นใครครับคดีนี้
จำเลยคือมันคนคนข้างเคียงอะครับพอดีผมได้ ได้ซื้อทางอะครับ
อืม
ครับ
ได้ซื้อทางให้เป็นทางสาธารณะเพื่อเข้าออกอะครับ
ครับ
ทีนี้คือศาลตัดสินเรียบร้อยแล้วอะครับ
ก็คืออีกฝั่งหนึ่งเป็นบุคคลธรรมดาใช่ไหมไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นรัฐไม่ได้เป็นอะไรใช่ไหมครับ
ก็
ไม่ได้ไม่ได้เป็นว่าเป็นชาวบ้านธรรมดาครับผม
ก็ศาลก็ตัดสินชัดเจนนะในคำบังคับอาจารย์หมาย
ครับ
นะ
ครับ
ว่าถ้า
แล้วแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้มีเงื่อนไขว่าถ้า
ครับ ถ้าจำเลยทำไมนะฮะอีกอีกรอบหนึ่งฮะ
ถ้าจำเลย
ถ้าจำเลยผิดสัญญาข้อหนึ่งข้อใด
มีสัญญาอะไรบ้างตรงนี้ครับ
ก็ก็ก็สัญญาว่าคือเขาเขาต้องไปไปจัดการให้ให้ทางอ่ะเป็นที่ทางสาธารณะครับ
อืม ต้องจัดการอืมครับ
ทีนี้วันนี้ก็ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เขาก็คือเขาก็ยังไม่ได้ไปไปรางวัดไปอะไรให้แบ่งเขตได้ชัดเจนว่าเป็นทางอะครับ
อืม
แต่ว่าในคำพิพากษาว่าต้องคือให้ให้ให้จนถึงถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาห้าก็คือสิ้นปีนี้ครับ
อืม ครับ ถ้าจำเลยไม่ทำทาง
ทีนี้ ครับผม
ครับให้ศาลตัดสินว่าให้อะไรครับอ่านต่อครับ
ศาลตัดสินว่าคือถ้าจำเลยถ้าจำเลยไม่ไม่จัดการก็คือให้ที่ทางพิพาทให้ตกที่ให้ตกเป็นที่ดินของจำเลยอะครับ
เป็นของ
คือทางพิพาทให้ตกไปที่ดินของจำเลยก็หมายถึงว่าให้ตกไปที่ดินของผมใช่ไหมครับ
แสดงแสดงว่าคุณเป็นจำเลยอะครับ
โจทย์เมื่อกี้
เป็นโจทย์นะ
ผมเป็นโจทก์ครับผม
อ๋อถ้าเกิดว่าถ้าจำเลยไม่ดำเนินการให้เป็นให้ทางพิพาทนี้เป็นทางสาธารณะให้ตกเป็นที่ดินของโจทก์
ครับ ครับผม
ครับ
ของโจทย์อืมครับ
คราวนี้แล้วคราวนี้ประเด็นสงสัยประเด็นสงสัยว่า
ก็
ถ้าเขาไม่ยอมทำ
อืม
ถูกต้องครับ
เราจะทำยังไง
ครับผม
ก็จะกลายเป็นที่ดินของเราอะครับ
ครับ
คืออย่างนี้ครับ
เราก็เอาคำคำพิพากษาเนี่ยก็ไปที่ที่ที่อ่ะฮะ
ง่ายๆครับ อันนี้มันเป็นคำพิพากษาตามยอมครับ นะมันมันเป็นการพิพากษาตามสัญญาปณีประนีประยอมยอมความในศาล
ครับผม ไกล่เกลี่ยยินยอม ใช่ครับผม
คือคุณพี่เอาคำพิพากษาไปบังคับได้เลยครับ ก็ฟ้องศาลอีกครั้งหนึ่งครับหลังจากเลยวันที่สามสิบเอ็ด
ไปบังคับ ถูกต้องครับ
ฟ้องบังคับตามสัญญาเนี่ยเลยครับ
อืม
นะเป็นคำพิพากษาตามยอมอยู่แล้วอันนี้
ต้อง ต้องฟ้องซ้ำได้เหรอครับหรือทำไงครับ
ครับก็คือให้ให้ขอ
บังคับครับ
ร้องขอให้บังคับครับ
ไม่ไม่ ร้องขอให้บังคับคดีครับ
บังคับอะครับบังคับตามคำพิพากษาเนี่ยครับ
อ๋อ
ครับก็ใช้มีทนายคนเดิมที่ดำเนินคดีให้อยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
ครับก็เขาเขารู้วิธีอยู่แล้วนะฮะการบังคับตามคำพิพากษาตรงนี้นะฮะ ก็ถ้า
อ๋อ
เลยผิดเงื่อนไขไปเมื่อไหร่เนี่ยนะครับเลยวันที่ สามสิบเอ็ดไปเนี่ยก็บังคับได้เลยครับ
สามเอ็ด ครับ อ๋อครับ
ทันที ครับไม่มีอะไรต้อง เป็นห่วงนะฮะ
ครับ
อ๋อครับผมครับผม
ครับ
ครับ
เนาะ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับครับครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ ก็คือจริงๆคือทำได้เลยก็คือจริงๆคือยังไงชนะ
ชัดเจนฮะ
ต้องรอรอเงื่อนไขก่อนไงรอ
อยู่แล้ว รอเงื่อนไขก่อนรอสามสิบ
อืม
เงื่อนไข
เอ็ดก่อน
ครับว่าว่า
ครับ
เขาไปทำหรือเปล่า
ว่าภายสิ้นปีนี้เขาทำไหมนะถ้าเกิดว่าไม่ทำก็เป็นของเราไป
ครับ
อืม
ถ้าเกิดเขาทำก็ตกเป็นสาธารณะ
ครับ
อืม
ครับ
อืม
พอดีตอนแรกที่ฟังมาคือพอดีเราต้องความจริงต้องอ่านคดีเต็มๆนิดนึง
อืม
มันก็เลย
อันนี้พอเข้าใจอยู่ว่าเขาเป็นคำพิพากษาที่เขาตกลงกัน
ใช่ ครับ
แล้วชี้ขาดออกมานะครับ
อืม เนาะคือถ้าถ้าคดีอะไรอย่างนี้ถ้า คำพิพากษาบางทีเวลาเล่าเล่าให้เราฟังเล่าข้อเท็จจริงให้ครบนิดนึง
ใช่ถ้าอาจต้องอาจต้องต้องส่งจดหมายหรือแฟกซ์มา
อ่า นะครับเพราะบางทีพอข้อเท็จจริงไม่ครบบางทีเราอธิบายหรือให้คำแนะนำไปอาจจะไม่ถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมนะฮะ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องก็ต้องขอให้บอกข้อเท็จจริงมานิดนึงนะครับ
อืม นะ
ครับ
เนาะ
คราวนี้พอเป็นไอ้กรณีคำพิพากษาตามยอมเนี่ย
อืม
บางที พอยอมกันแล้วฝั่งโจทก์ฝั่งจำเลยพอใจแบบนั้นอ่ะ แล้ว
ครับ
อืม
ทำคำทำสัญญาประนีประยอมความในศาลศาลพิพากษาตามนั้นมันก็จะเดินตามสิ่งที่ตกลงกัน
อืม นะตามข้อที่ตกลงเลย
มันไม่ได้มันมันอ่ามันไม่เดินตามข้อกฎหมายแล้ว
อ่ามันเดินตามสิ่งที่ตกลง
นะครับ เดินตามสิ่งที่ตกลงกันแล้ว
เพราะนี่เป็นเรื่องของทางแพ่งจริงๆทางแพ่งเนี่ยมันตกลงกันเนี่ยดีที่สุดถูกไหมฮะ
ใช่ทางแพ่ง ใช่แล้วก็ในทางกฎหมายแพ่งนี้ยอมให้สามารถตกลงได้
อืม
อื
นะครับ
ม
ตกลง ซึ่งยอมให้ตกลงได้แม้ไม่ตรงกับข้อกฎหมายนะแต่ห้ามไปขัดกับกฎหมายเกี่ยวด้วยความสงบเรียบร้อยศีลธรรมของประชาชนเท่านั้นเองนะครับ
กฎหมาย อืม
พอดีมีสายเหมือนกันครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
คุณอะไรนะครับ
เอ่อผมไพรัตน์นะครับ
ครับ จากจังหวัดไหนครับ
สุพรรณครับ
ครับ วันนี้สอบถามเรื่อง
ผมอยาก มันมีปัญหาอย่างนี้ครับคือผมซื้อที่ดิน แล้วก็ คือซื้อกับคนแล้วก็เขาก็ไปออกรังวัดเจ้าของเก่าจ้ะ
ครับ
พอออกรังวัดแล้วก็มันเป็นหน้าโฉนดเดียวกันนะครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็แล้วก็ออกรังวัด พอออกรังวัดเสร็จก็ยินยอมกันแล้วก็ตกลงได้โฉนดแบ่งแยก
ครับ ครับ
แล้วนี้ มันมีส่วนหนึ่งที่ แปลงที่ผมซื้อนะครับมัน ข้างๆแปลงนี้เนี่ยผมมีเขตก่อสร้างคือไม่ใช่ก่อสร้างนะเป็นเพิง เขาไม่ยอมรื้อถอนให้ครับ
อือฮึ
พอแบ่งแยกแล้วมันเลยลุกล้ำเหรอครับ หรือว่า
สร้างคาไว้อยู่งั้น
แบ่งแยกก็ต่างคน ต่างคนก็ต่างยินยอมแล้วครับ เป็นยินยอมก็แบ่งโฉนดกันไปแล้ว
อืม
ครับ พอแบ่งพอแบ่งเสร็จปรากฏว่าโรงเรือนเขามา
แต่ เขาเขาไม่ยอมรื้อถอนให้ครับ
พอปรากฏว่าโรงเรือนเขามาลุกล้ำของเราอะครับ
อะไรนะฮะ
พอพอแบ่งแยกเสร็จเรียบร้อยนี่ปรากฏว่าโรงเรือนมาลุกล้ำของเราเหรอครับ
ผม ไม่ใช่ไม่ใช่บ้านหรอกครับจะเป็นเพิงเพิงนะครับ
ใครครับเป็นเพิงของใครครับ
ไม่ใช่บ้าน
เป็นเพิงของ ที่แบ่งไปแล้วนะครับที่แบ่งในโฉนดเดียวกันครับ
อืม แล้วมันสามารถรื้อถอนได้ไหมฮะ
ได้ครับคือมันก็เป็นเพิงแบบสังกะสี
แล้วคือหมายถึงเขาไม่รื้อให้ใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋อ ก็ถ้าแบ่งแล้วมันไอ้เพิงนั้นมันเข้ามาอยู่ในเขตของคุณหรือทั้งหมดเลยป่ะครับ
ก็ก็เกือบทั้งหมดนะครับมันก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่เขาไม่ยอมรื้อถอนให้
อ๋อ อ๋อก็เป็นกรณีของลุกล้ำอ่ะนะอาจารย์มายเป็นลุกล้ำด้วยสุจริตอันเนี้ยเพราะเกิดจากการแบ่งแยก
ใช่ ใช่คราวนี้ก็คืออันเนี้ยตามข้อกฎหมายคือก็จะใช้กฎหมายใกล้เคียงอย่างยิ่ง
ครับ อืม อ่า
นะครับ ก็คือใช้มาตรา หนึ่งพันสามร้อยสิบสอง ของประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์เนี่ยครับ
อ่ามีส่วนที่ลุกล้ำเข้ามา
ใช่ คราวนี้สิ่งแรกคือต้องพิจารณาก่อนว่าเป็นโรงเรือนหรือเปล่า
ครับ
คือเป็นบ้านพักอาศัยหรือเปล่า
อืม
ถ้าไม่ใช่ก็ไม่เข้าหลักกฎหมายข้อนี้ครับ
อ่าอ่าไม่งั้นคุณมีสิทธิ์รื้อออกไปได้
งั้น ใช่ มีสิทธิ์ต้องให้รื้อออกได้แต่ถ้าเกิดเป็นบ้านเขาเป็นบ้านพักอาศัยเขาเนี่ย
อ่า
ถ้าเขาสร้างโดยสุจริตเนี่ย เขาจะต้องเสียค่า
คือคือมันอย่างนี้ครับพี่
ครับ
คือมันอย่างนี้แบบตอนที่รังวัดกันนะครับ
อืม
ครับ
คือเขาก็ตาม ปกติที่เขามันก็อยู่เป็นเราก็ตกลงให้หน้าเขาเท่านู้นหน้าเท่านี้เขาก็ดึงให้พ้นหน้าบ้านเขาไปแล้ว
อืม
ครับ
อืม
แต่วันนี้พอท้ายเนี่ยมันจะไปเฉียด เพิงเขาอะ
ครับ
เพิงนี่มัน
ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นตัวบ้านหรอกครับ
เพิ่ม
เป็นบ้านล่ะ
แต่เขาก็ยินยอมครับ
อืมไปเฉียดบ้านเขายังไงก็คือมีส่วนหนึ่งที่ล้ำมาเนาะ
ครับไม่มันไม่ใช่เป็นไม่ใช่เป็นตัวเรือนบ้านหรอกมันเป็นเพิง
อ่าบางส่วนแค่เพิง
อ่าเพราะเพราะพอข้างหน้าเขาใหญ่ขึ้นนะผมก็ยินยอมยืนให้ไง
อืม
ครับ
ให้หน้าใหญ่ขึ้นเขาก็ว่าเอาให้พ้นบ้าน แต่ตอนนี้พอ
และไอ้ส่วนที่มันล้ำมาเนี่ยบอกให้เขารื้อแล้วเขาไม่ยอมเหรอครับ
ครับผม
อ่ะคราวนี้ข้อข้ออันแรกคือหนึ่งคือต้องคงต้องฟ้องร้องกันนะครับถ้าเกิดเขาไม่ยอม
อืม อืม อืมถ้าไม่ยอมก็ต้องฟ้องร้องฮะ
แต่คราวนี้ถ้าฟ้องร้องแล้วเดี๋ยวผมจะพูดข้อกฎหมายให้ฟังแล้วกันครับพอดีเราเหลือเวลาไม่มากแล้วนะครับก็คือข้อกฎหมาย
อ่าเอาข้อกฎหมายก่อน ครับ
คือ
บอกว่า
แล้วถ้าเกิดเขาจะสู้ปกครองอะไรอย่างนี้ได้ไหมครับ
อะไรนะครับ
ผู้ปกครองอะไรของเขาอย่างเงี้ย
อ๋อเขาไม่ไม่ได้ครับเอาอาจารย์หมายว่าข้อกฎหมายไปสมมติมีบางส่วนของคนอื่นลุกล้ำเข้ามาคดีนี้เกิด
นะ
ครับ
ขึ้นเยอะครับบางบางบ้านเนี่ยกันศาสตร์ล้ำกันก็ฟ้องกัน
ใช่
อ่านั่นแหละ
แล้วฮะ
ครับ
ครับมัน
อ่ะ ชี้เลยฮะอาจารย์หมายหลักกฎหมายครับ
อ่ะหนึ่งก็คือถ้าเขาไม่ยอมรื้อคือต้องต้องมีการฟ้องร้องกัน
ครับ
คราวนี้ถ้าศาลมองว่าตรงนี้เป็นโรงเรือน
ครับ
ครับ
และเขาลุกล้ำกรณีแบบนี้เนี่ย พอแบ่งแยกแล้วออกไปนี่เขาเรียกว่าเป็นลุกล้ำโดยสุจริต
อืม
ดังนั้นแบบนี้ถ้าเกิดเป็นโรงเรือนนะครับคือเป็นตัวบ้านเนี่ยก็จะต้องให้เขาอะเราจะไปรื้อออกไม่ได้
อืม
แต่เขาเราต้องจดเป็นพระจำยอมให้ไปโดยเขาอะจะจ่ายเงินให้เรา
เขาต้องจ่ายเงินให้เรา เป็นค่าใช้ที่ดิน
นะครับเป็นค่าใช้ที่ดินเมื่อไหร่ไอ้โรงเรือนเขานี้เสียหายออกไปเมื่อนั้นพระจำยอมก็พ้นไปก็จบ
อ่า อืม
ผมเป็นผมจะต้องเป็นคนยื่นฟ้องคือเจ้าของเดิมเขาก็พอลาออกรังวัดเสร็จปุ๊บเนี้ยครับ
สิ้นไป
พอออกรังวัดเสร็จปุ๊บผมก็รับโอนเลย
อืม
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 ก็คุณก็เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์คนใหม่ฮะคุณต้องเป็นโจทก์ครับ
ใช่ตอนนี้คุณเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์คนใหม่แล้ว ใช่
คุณต้องเป็นโจทก์ครับ
ได้ไหมฮะ
อ่ะ
คุณถูกโต้แย้งสิทธิ์ไงฮะ
กรณีที่สองถ้าศาลมองว่าอันนี้มันไม่ใช่โรงเรือนไม่ใช่ตัวบ้านแต่จะ
อ่าอ่า
ครับ
เป็นโรงรถเป็นอะไรต่างๆนานาเป็นเล้าไก่คอกหมูคอกอะไรพวกนี้ที่ลุกล้ำมานี่สั่งรื้อเลยครับ
อ่าเล้าไก่ อ่า คุณสั่งรื้อเลยแต่มันผมว่ามันเป็นเพิงส่วนหนึ่งของบ้านแน่นอนเลยที่
ใช่
มันเป็น
คุณเล่า
มันอ่ามันเป็นชิดมันเป็นเพิงนะครับ
ครับ
นั่นแหละฮะมันคงเป็นส่วนหนึ่งของโรง
นั่นแหละครับแต่คราวนี้คือคือถ้าให้ผมจะตัดสินได้ว่าจะให้รื้อไหมเนี่ยคือข้อที่หนึ่งศาลต้องตัดสินแต่ให้ผมดูคร่าวๆได้ผมต้องไปดูของจริงครับ
ให้ศาลตัดสิน อ่า อ่า
เออต้องไปดูรูป
ใช่
มันต้องติดมันมันต้องติดกับตัวบ้านฮะ
ไปดูสถานที่
ใช่
ถ้าเป็นแค่
ถ้าอ่าอันนั้นน่ะ
กระต๊อบที่แยกออกมาจากตัวบ้านอ่ะศาลอาจจะมองไม่ใช่โรงเรือนอันเนี้ยคุณ
ไม่ใช่โรงเรือนก็สั่ง
เออ
คุณสั่งรื้อเลยมีมีมีเสาแค่
รื้อ ใช่
ถ่าย
สี่ต้น
ถ่ายถ่ายรูปส่งเข้ามาให้เราดูก็ได้หรืออะไรอย่าง
ใช่
อ่า
เงี้ย
คือเรา
ครับเอ่อแต่แต่คือตรงตรงที่ว่ามันติดกับบ้านเขานะมันเป็นเพิงมานิดหนึ่ง
นั่นแหละเป็นส่วนหนึ่งครับ
แต่ส่วนอีกส่วนหนึ่งเป็นอย่างที่ที่ว่าคือมันเป็นเสาสี่เสาเนี่ย
อ่า
ครับ
แต่อีกตัวนั้นนะมันจะเป็นเล็กๆประมาณสัก สองสามเมตรได้ครับ
น่ะต้องถ่ายรูปมาให้ดูบางบ้านนะครับพิพาทกันกันศาสตร์ปูนนะฮะวางแอร์นิดเดียวล้ำมานิดเดียวอ่ะ
ครับ
นะครับศาลยังไม่ให้รื้อเลยครับศาลยัง
ไม่ใช่ เพราะถือว่าเป็นโรงเรือนเป็นส่วนหนึ่งของโรงเรือน
บอกว่าอ่า เป็นส่วนหนึ่งของโรงเรือนศาลบอกให้คนที่เป็นเจ้าของโรงเรือนอ่ะจ่ายเงินให้คุณแล้วกัน
อ่าแล้วก็จดเป็นพระจำยอม
นะครับ อ่าเนื่องจากมันเป็นส่วนหนึ่งของโรงเรือนอ่ะ
ครับ
คือดูนิดนึงครับว่าอยู่ในสภาพที่รื้อได้หรือเปล่าแค่นั้นเอง
ครับ
แล้วเป็นส่วนหนึ่งของโรงเรือนหรือเปล่า
ครับ
ตรงนี้เดี๋ยวลองปรึกษาหรือถ่ายรูปส่งรูป
ส่งรูปมา อ่า
ใช่จะจะจะสามารถวิเคราะห์ให้ได้ชัดกว่านี้นะครับ
มา เพิ่มเติมกันได้ อ่า
อ่า
ครับ
ครับ
เนาะ
เนาะ
พอดีว่าเวลาหมดนะครับเดี๋ยว
หรือยังไง ครับ
อ่า
ขอถ้าเกิดมีอะไรก็เดี๋ยวโทร
โทร
ฝากเบอร์ไว้ก็ได้ครับ
อ่าฝากเบอร์ไว้ก็ได้ครับ
ฝากเบอร์ไว้หลังไมค์นะ
นะครับ
อ่าเดี๋ยวจะเพิ่มเติมให้
ครับครับ แล้วถ้าไงผมติดต่อทางนี้ได้ใช่ไหม
ครับครับครับ
ได้ครับได้ครับ
ได้ครับ
ครับอ่า
ได้ครับผมจดเบอร์
เนาะ
ครับ
ครับผม
ไว้แล้วครับ
ครับ
ครับ
อ่า
ครับ
สวัสดีครับขอบคุณมาก
ครับ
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 ก็หลายสายเลยวันนี้นะครับ
นะ
ครับก็พอดีหมดเวลาละวันนี้นะครับก็เดี๋ยว
ครับ
อ่า
พบกันอีกครั้งหนึ่งก็วันที่สามสิบเอ็ดธันวาแล้วก็
สามสิบเอ็ด สิ้นปีเป็นครั้งสุดท้ายของของปี
สิ้นปี ของปีก็มาทำรายการ
ก่อนขึ้น
นะครับ
เหมือนเดิมครับ
ปีใหม่นะ
นะก็ยังมามาติดตามรับชมกันได้นะครับวันนั้น
ได้
ครับ
เผื่อใครไปอยู่ต่างจังหวัดต่างจังหวัดนะก่อนก่อนก่อนรอระหว่างเขาดาวนะ
ช่วงพักผ่อนนะก็ดูรายการเราได้ช่วงบ่ายสองโมงถึงบ่ายสามโมงในทุกวัน
อืม ครับ
ครับ
จันทร์
ครับ
นะครับ
เช้าช่องคมชัดลึกทีวีแห่งนี้นะครับ
ครับ
นะครับ
สำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมรายการของเรามา ตลอดนะครับ
ครับ
นะฮะ
พวกเราก็จะพยายามหาสาระดีๆ และก็พยายามที่จะตอบคำถามข้อกฎหมายต่างๆ
ครับ
ให้ครบถ้วนนะครับ
อืม
ก็ขอขอบพระคุณครับ ผมอาจารย์ไมค์สิงหพลพลสิงห์ครับ
ครับ
ผมอาจารย์พีชพิรพัฒน์ฝอยทองครับ
ครับอาจารย์ตู่จิตรวัฒน์ทองนวลครับ
ครับเราทั้งสามก็ขอลาผู้ชมแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ